เจริญพร เอฟ ซี ขุมทรัพย์พญานาคและ เอฟ ซี ทุกๆช่องของ YouTube วันนี้ก็ หลวงพ่อเพชร หรือว่าเณรเพชรที่อยู่ติดตามหลวงปู่สวง อยู่วัดป่าพระลานเพชรตำบลไทยพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนอื่นต้องขออภัย กับ เอฟ ซี ทั้งหลาย คือเดิมทีนี้หลวงพ่อ ได้ ตั้งใจ ที่จะสร้าง เหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี เผอิญว่าในหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีที่ตั้งใจจะสร้าง ก็ยังไม่ สมบูรณ์แบบเนื่องจากว่าติดปัญหาเรื่องโควิด แต่ว่าหลวงพ่อก็จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณ ก็จึงได้มอบ หมาย มอบให้ ลูกศิษย์ คือคุณ นภาศักดิ์รจนา นภาศักดิ์รจนาได้ ดูแลเหรียญ หลวงปู่สวงอีกรุ่นหนึ่ง ชื่อว่าหลวงปู่สวง หรือหลวงพ่อใหญ่รุ่นหนึ่งวัดป่าพระลานเพชร เพื่อให้ได้นำปัจจัย มาสร้างอุโบสถสร้างโบสถ์หลวงปู่ให้แล้วเสร็จ ซึ่ง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ร่วม สนับสนุน ส่วนว่าการจองนั้นให้จองที่ศูนย์จอง โดยที่หลวงพ่อได้มอบให้คุณนภาศักดิ์รจนานี้ ได้ดูแล ทั้งศูนย์จองทั้งเรื่อง เหรียญ <coughs> โอ้ ก็ เหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่อใหญ่ เราสร้างจำนวนจำกัดหลังจากที่ ได้ จองครบเรียบร้อย ก็จะได้ประกอบพิธีในการ พุทธาภิเษกในวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สาม เราตั้งใจว่าจะพุทธาภิเษกถึงเก้าวาระ แต่ในการพุทธาภิเษกแต่ละวาระนั้น จะแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบอีกทีหนึ่ง แต่ทางวัดไม่ได้ตั้งศูนย์จอง ไม่ได้ตั้งศูนย์จองไว้ จึงมอบให้ ลูกศิษย์ซึ่ง คุณนภาศักดิ์ซึ่งเมื่อก่อนก็เคยบวชอยู่ที่นี่ รู้จักพื้นเพที่นี่ดี ก็ได้ดิบได้ดี เป็นเศรษฐีผู้หนึ่ง ได้ หลวง หลวงพ่อก็เลยได้มอบหมายให้นภาศักดิ์ ได้ ดูแลเหรียญรุ่นนี้ รุ่น หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่สวงหลวงพ่อใหญ่ รุ่นหนึ่งเพื่อจะได้นำปัจจัยมาสร้างโบสถ์ และพัฒนาวัดป่าพระลานเพชรนี้ ต่อไป ขอฝากศูนย์จองและฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ ติดตามส่วนราคานั้นก็ตามใบจองที่ศูนย์จองต่างๆได้จองเอาไว้ คุณณภาศักดิ์รจนานี้ก็จะเป็นผู้ดูแลในเหรียญรุ่นนี้ ทั้ง การ จำการจอง ทั้งเรื่อง การเงินทั้งเรื่องการจองเพราะทางวัดรู้ยอดจำนวนจำนวนที่สร้างอยู่หลังจากนั้น เมื่อครบแล้ว เราก็จะได้ทำลายบล็อกในชุดนี้ ก็เหรียญชุดนี้ก็จะมีมีโค้ด มีโค้ด ให้ ส่วนว่าในเรื่องของโค้ด เดี๋ยวจะได้แจ้งทาง ทาง เอฟ ซี อีกทีหนึ่งและทาง
ต่อต่อโค้ดรูปศาลาครับอาจารย์
ต่อโค้ด รูปศาลา
และก็ number
มันนำลักลัน number
ครับ
ก็ เบอร์ต้นๆก็อาจจะมีการประมูล เพื่อให้ได้ปัจจัยมาสร้างอุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จซึ่งด้านหลังนี้นี่ที่อยู่ข้าง นี่คือกระท่อมที่หลวงปู่เคยอาศัยอยู่เมื่อพศ สามสิบห้า มาพักอยู่ที่นี่และอาบน้ำ ในบ่อนี้ซึ่งเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ณปัจจุบันนี้ ก็จึงขอฝาก ทุกท่าน ได้ไว้วางใจว่าเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ทางวัดได้จัดสร้างแต่หากว่า ทางวัดได้มอบให้คุณณภาศักดิ์รจนาเป็นผู้ดูแล ขอบุญขอบารมี ของ หลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ ของปู่ศรีสุโธสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ของหลวงพ่อ โตโคตมะสักยมุนี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์ ของเทพไทยเทวาทั้งหลายที่สถิตณ วัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้ ได้ ผลักดันให้เหรียญ หลวงพ่อใหญ่ รุ่นหนึ่งวัดป่าพระลานเพชรนี้ มีพุทธานุภาพ มีพลังอำนาจ ผู้ใดได้ครอบครองก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ให้ได้ ร่ำได้รวย แคล้วคลาดปลอดภัย ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมได้เดินทางมาทางวัดป่าพระลานเพชรหาท่านพระครูสมเพชรเพื่อรับมอบหมาย สร้างเหรียญรุ่นหลวงพ่อใหญ่รุ่นหนึ่งวัดป่าพระลานเพชรเพื่อหารายได้สร้างอุโบสถให้เสร็จตามจุดประสงค์ฝากพี่ทุกท่านด้วยนะครับ ให้ไว้วางใจในงานที่ผมทำขึ้นมาผมสัญญาว่าจะทำให้ได้ดีที่สุดให้ได้สวยที่สุดตามจุดประสงค์ ขอให้ทุกท่าน จงไว้วางใจเหรียญชุดนี้จะสร้างขึ้นมารุ่นหลวงพ่อใหญ่รุ่นหนึ่งออกวัดป่าพระลานเพชรเหรียญจัดสร้าง เจ็ดพัน กว่าองค์ ตอนนี้เริ่มแจกจ่ายทางศูนย์จองติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ได้ คนสร้างฝันศรัทธาบารมีเกิด เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า สาม สอง มาในทางพุทธศาสนานะครับ ไม่มีสิ่งแอบแฝงใดๆงานนี้งานบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกท่านจงไว้วางใจทีมงานผู้จัดสร้าง และทางวัดจัดสร้างโดยตรงก็ขออนุโมทนาสาธุบุญสำหรับท่านที่ได้สั่งจองวัตถุมงคลชุดนี้จากผมและทีมงานใน เฟซบุ๊ก ไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะพละลาภยศสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาลายสิ้นออกไปจากทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ